สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับอยู่ในการรีวิวอีกแล้วนะครับผมอย่างที่เห็นนี่เลย จะเป็นน้ำวิตามินนะครับ รวมมิตรนะครับผม คือในตลาดตอนนี้นะครับก็มีน้ำวิตามินหลากหลายยี่ห้อมากเลยออกมานะครับผม แต่ก็ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่มาแรงจริงๆนะครับก็คือตัวนี้นะครับวิตอะเดย์นะครับผม อย่างที่เห็นนี้ครับอันนี้คือครบทุกรสนะครับที่ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็อยากจะมารีวิวอยู่แล้วนะครับผม และวันนี้นะครับพิเศษเลย เดี๋ยวผมจะเอาน้ำวิตามิน เห็นว่ามันเป็นวิตามินรวมขนาดนี้เดี๋ยวผมจะเอามา mix กันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมแนะนำก่อนแล้วกันนะครับว่ามี ยี่ห้อหรือว่าเป็นสูตรอะไรบ้างนะครับก็คือตัวนี้เป็นวิตอะเดย์วิตามิน B รวมนะครับตัวนี้จะบอกมาตัวแรกเลยพร้อมกับ ตัวนี้นะครับจะเป็น วิตอะเดย์วิตามิน C รวมนะครับผม <coughs> จะเป็นรสมะนาวนะครับผม แล้วตัวนี้นะครับจะเป็นวิตอะเดย์วิตามิน C รวมนะครับจะเป็น รสพีชนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นวิตามิน C รวมนะครับจะเป็น แบบผสมคอลลาเจนนะครับ ตัวนี้นะฮะเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับ จะเป็นวิตามิน C รวมนะครับผสม ขิงนะครับหรือ ginger นั่นเองนะครับผม นี่ครับล่าสุดที่ออกมาใหม่นะครับ เป็นวิตามิน B รวมนะครับผสมนะครับ เป็นรสชานมนะครับผม แบบชานมไต้หวันนี่แหละครับผม คือต้องบอกเลยครับคือตัวนี้ เป็นที่หนึ่งในตลาดตอนนี้นะครับผมวิตอะเดย์นะครับผม ซึ่ง ผมให้เดานะครับว่า ทำไมถึงเป็นที่หนึ่งนะครับเพราะว่า ดูมันขวดน่ารักนะครับ เล็กๆดีแล้วก็เขาทำโปรโมชั่นกับ ทางเซเว่นบ่อยมากนะครับผม ลดราคานะครับ จากราคาขวดละ17 บาทนะครับ ก็รวมกันเหลือขวด2ขวด30 บาทอย่างนี้นะครับ แล้วตัวรสใหม่ๆนะครับก็เพิ่มมา3 บาทก็เป็นขวดละ20นะครับจะเป็น3ตัวนี้นะครับ คอลลาเจน ginger เนี่ยนะครับแล้วก็ตัวชานมเนี่ยครับ3ตัวนี้เป็นขวดละ20นะครับ แต่ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสกันดีกว่านะครับ สำหรับใครที่ กินบ่อยๆก็จะรู้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไงแต่เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูอีกทีนะครับ ผมเปิดเป็น วิตามิน B ก่อนแล้วกันนะครับที่คุ้นเคยนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ชิมนะครับก็เลยรินนิดเดียวนะครับผม ยังไงทุกขวดผมก็กินอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ จะมี วิตามินบีรวมเนี่ยครับก็จะมีรสเฟื่อนๆนะครับ แล้วก็ น้ำมันจะเฟื่อนๆผมบอกรสชาติไม่ถูกแต่ว่า ถ้าคนกินประจำจะรู้นะครับวิตามินบี ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผม จะคล้ายๆกับยี่ห้อหนึ่งแล้วกันอ่ะ ผมไม่บอกแล้วกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับต้องบอกนะครับทุกตัวนะครับ ไม่มีทั้ง พลังงาน นะครับผมน้ำตาลไม่มีนะครับ ไขมันไม่มีนะครับแล้วก็ ไม่ผสมโซเดียมนะครับอันนี้ต้องย้ำจริงๆนะครับว่า บางยี่ห้อนะครับก็จะมีผสมโซเดียมบ้างนะครับ แต่เจ้านี้จะไม่มีโซเดียมนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมอีกรสหนึ่งนะครับรสที่2ที่มาพร้อมกันนะครับผม วิตามิน water นะครับวิตามินซีสูงนะครับผม อีกนิดนึงแล้วกัน นี่ครับผม ตัวนี้ ตอนที่ลดราคาผมก็ซื้อ ดื่มประจำนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีรสชาติที่ ออกมีกลิ่นแบบเลมอนนะครับ แต่เขาแต่งกลิ่นได้มาเหมือนมากนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ ไม่มีโซเดียมเหมือนกันนะครับผมไม่ได้แต่งกลิ่น ให้เปรี้ยวเหมือนบางยี่ห้อนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้พอดมกลิ่นนะครับก็จะได้ กลิ่นของ ลิ้นจี่เลย อ๋อโทษทีขอโทษทีครับรสพีชครับโอ้โหกลิ่นพีช แรงมากเลยครับ แต่เวลาดื่มเข้าไปนะครับ พีชก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ คือเขา แต่งกลิ่นมาได้ เหมือนแบบรสพีช ที่แบบมีน้ำตาลมากเลยครับผม ตัวต่อมานะครับ ก็เป็นตัวคอลลาเจนนะครับ วิตามินซี 200% นะครับผม กลิ่นคอลลาเจนผมไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่นะครับแต่ว่า จะลองดมดูก่อนนะครับว่า คล้ายกับอะไรอันนี้เพิ่งออกมาจากตู้เย็นเลยนะครับผม กลิ่นมันจะคล้ายๆคอลลาเจน แบบชงนะครับ แต่ผมเคยกินคอลลาเจนแบบชงไม่เท่าไหร่เองนะครับ มันจะมี ความเปรี้ยวนำนิดๆนะครับแล้วก็หวานนิดๆแต่ว่า จากที่เขาการันตีมา ทุกอันนี้นะครับจะไม่มีโซเดียมแล้วก็ไม่มีแต่งกลิ่นใส่น้ำตาลหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะครับผม ตัวต่อมานะครับตัวนี้แบบ หายากนะครับ มีมาแล้วก็หมดตลอดเลยนะครับตัว ginger นะครับผม นี่ครับโอ้โหไอออกเลย นี่ครับ กลิ่นแรงมากเลยครับ ไม่ได้มีความเป็นรสชาติของขิงขนาดนั้นนะครับพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย เวลาดื่มเข้าไปก็ ไม่ได้ขิงจ๋านะครับก็ มีผสม เป็นน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำขิงเล็กๆนะครับผม แต่ก็อย่าง แต่ตัว ginger หรือว่าผสมขิงตัวนี้นะครับก็ มีโซเดียม 5 มิลลิกรัมนะครับผมตัวนี้มีโซเดียม 5 มิลลิกรัม ต้องบอกก่อนนะครับโอเค ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับคือผมเซอร์ไพรส์มากเลยครับตอนที่ผมกินนะครับ รสชานมไต้หวัน แล้วตัวนี้ไม่ได้แต่งกลิ่นด้วยนะ นี่ครับ รสชานมไต้หวัน โอ้โห พอดมแค่ดม จมูกดมนี่ กลิ่น ชานมนี่ตีขึ้นมาที่จมูกเลย เดี๋ยวลองดื่มดูนะครับ มีรส เป็นแต่งกลิ่นแบบชานม เคลือบอยู่ในน้ำ มันได้กลิ่นแบบเหมือนกินชานมแต่ว่าไม่มีน้ำตาลอะประมาณนะครับ คือเหมือนจะเป็นใบชา กลิ่นนี่ ใช่เลยครับชานมไต้หวันแต่ว่า พอได้ดื่มไปนี่ ถ้าให้บอก ทุก6รสนี่นะครับ ตัวไหน กินเข้าไปแล้ว ยังติดลิ้นอยู่นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวที่ออกมาใหม่ชานมไต้หวันเนี่ย แรงมากนะครับผม รสแรงมากนะครับอ่ะต่อไปนะครับ จะเป็นการมิกซ์รวมรสชาติกันนะครับว่า6รสชาตินี้จะเป็นยังไงนะครับเริ่มจากวิตามิน B นะครับผมจะใช้ฝานะครับเป็นตัวตวงแล้วกัน นี่ครับผม1นะครับ เผื่อจะได้รับทุกวิตามินเลย นี่ครับ นี่ครับ2นะครับ นี่ครับรสพีชนะครับ นี่ครับ3นะครับ นี่ครับคอลลาเจนนะครับ4นี่ครับ ผสมขิงนะครับ5นะครับผม สุดท้ายนะครับชานมนะครับ6นะครับผม แล้ว ขอคนนิดนึงนะครับ คนอย่างนี้เลยแล้วกันหมุนอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดมกันนะครับว่ารสชาติของกลิ่นมันจะเป็นยังไงนะครับผม กลิ่นที่โดดมาเลยนะครับ โดดมา กลิ่นแรกเลย คือ ตัวนี้เลยครับกลิ่นพีชเนี่ยครับโดดมาเลยนะครับ กลิ่นพีชแรงมากนะครับผมตัวกลิ่นกลบเนี่ยตัวชานมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดื่มกันนะครับว่า รวมรสชาติทั้ง6รสเนี่ยของวิตอะเดย์จะเป็นยังไงนะครับ มัน จืดไปหมดเลยครับมันไม่มี รสอะไร โดดเด่นเลยนะครับ คือมัน มิกซ์รวมกันจน แยกรสชาติไม่ออกครับ แต่ก็ดีครับจะได้วิตามินรวมจริงๆ ทั้ง C ทั้ง B คอลลาเจน มีทุกอย่างเลย ครับผม ก็ ถ้าให้ผมเลือกนะฮะผมจะ เลือกรสที่ผม ดื่มประจำนะครับผมก็คือจะเป็น วิตามินซีนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น ตัวขิงนะครับ แล้วก็จะเป็น B นะครับที่ผมดื่มบ่อยๆนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ ลิ้นใครลิ้นมันนะครับรสชาติใครรสชาติมันใครชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับผมก็มารีวิว ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเฉยๆนะครับผม ครับบางคนอาจจะชอบรส ที่แตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ก็สนุกสนุกครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้ผมหน่อยครับกดแชร์นะฮะกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A นะครับ วันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับผม